อ้อน เกวลินหลังหายไปจากวงการแฟนคลับอึ้งไปทำอะไรมาทำไมดูผอมซูบลงแบบนี้ค่ะห่างหายจากวงการไปนานค่ะสำหรับอ้อน เกวลิน นักร้องและนักแสดงหญิงชาวไทยที่เข้าสู่วงการครั้งแรกอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น จากการชนะการประกวด Coffee Mate Stage Challenge ประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะภายหลังที่รับงานแสดงละครโทรทัศน์ถ่ายแบบและก็มีผลงานเพลงต่างๆมากมาย โดยมีผลงานเพลงที่มีชื่อเสียงอย่างเพลงรักเธอไม่มีวันหยุดและเพลงใจบางๆนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมาทำความรู้จักกับเธอค่ะ หลังจากที่เธอห่างหายจากวงการบันเทิงไปหลายปี โดยเธอเองก็ยอมรับนะคะว่ามีงานแสดงน้อยลง แล้วก็เธอสนใจในเรื่องของการทำผลงานเพลง ก็มีการออกอัลบั้มอย่างที่ตั้งใจ แต่นั่นแหละค่ะ ปัจจุบันนี้เธอไปหันเอาดีในเรื่องของงานธุรกิจส่วนตัวแล้ว ชีวิตปัจจุบันเรียกได้ว่าดีมากๆเลยแหละค่ะ เป็นหุ้นส่วนในบริษัทและดำรงตำแหน่งอยู่ที่ Unicity และเธอเองก็แต่งงานกับนิคมใจมาที่คบหากันนานถึง หก ปี จนกระทั่งเธอมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องไอคอน ซึ่งหน้าตาก็น่ารักเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันนี้จะเป็นยังไงลองมาชมภาพเธอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ